สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ค่ะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Ford Ranger รุ่น XL Plus Sport ค่ะ รุ่นที่กำลังนิยมมากที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 692,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้ของเรานะคะเป็น Open Cab ค่ะ ซึ่งเครื่องยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่ 2,200 ซีซีค่ะ ให้แรงม้าได้ถึง 160 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้ของเรามีทั้งหมด 4 สีด้วยกันค่ะ ก็คือขาวดำแดงและบรอนซ์เงินค่ะ ทุกสีราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ วันนี้ก็นำสีแดงนะคะ พร้อมชุดแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ค่ะ ชุดแต่ง F150 Spider นะคะ พร้อมด้วยอัปเกรดไฟหน้า Mustang เต็มระบบแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้ดูกันค่ะว่าหล่อมากเลยนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยก็จะมารีวิวชุดแต่งนะคะ พร้อม test drive คันนี้กันว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ด้านบนเลยค่ะ ด้านบนของฝากระโปรงรถนะคะยุติสกูปค่ะ ทรงนี้เราเรียกว่าทรงฟิตค่ะ ซึ่งเราทำเป็นสีแดงนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็ตัดดำด้านนะคะ สัญลักษณ์ของเขาค่ะ ตัวเป็นตัวแรดนะคะ สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ชุด F150 Spider ค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ของเขานะคะ เป็นกระจังหน้าชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็พร้อมด้วยตัวอักษรสีดำตัดแดงแบบนี้นะคะ ตัวอักษร Ford นะคะ พร้อมด้วยไฟ LED 3 จุดแบบนี้นะคะ เป็นไฟแสงสีส้มนะคะ ด้านล่างค่ะ กันชนนะคะ ชุดกันชน F150 Spider นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นกันแคร้งสีเงินนะคะ มาดูที่ไฟ Mustang กันบ้างค่ะ ชุดไฟหน้า Mustang นะคะ คีบ 3 คีบนะคะ แล้วก็ไฟวงแหวนนะคะ แล้วก็ตัว Blue Devil Eye พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันแบบนี้ครบชุดเลยนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะคันนี้นะคะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วค่ะ สีดำด้านนะคะ เป็นเซตเดียวกับชุด F150 Spider นะคะ รับกันเลยนะคะ กับชุดกันชนหน้านะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นซีรีส์แม็กยางค่ะ แม็กขอบ 16 ลายมาเวลนะคะ เป็นคลิปแดงค่ะ เข้ากับรถสีแดงมากๆเลยนะคะ มาพร้อมด้วยยาง Hankook Dyna Pro AT2 ค่ะ ซีรีส์อยู่ที่ 265 70 R16 นะคะ เป็นยาง all terrain ซึ่งสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ ด้านแก้มข้างค่ะ แก้มข้างของตัวรุ่น XL Plus Sport นะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะคะ ด้านข้างจะระบุว่าเป็นเครื่อง 2,200 ซีซีค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะสำหรับแก้มข้างนะคะ ตัวกระจกค่ะสำหรับตัว XL Plus Sport นะคะ กระจกเป็นสีดำทั้งชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นกระจกที่ปรับไฟฟ้าแต่ว่าไม่ได้พับไฟฟ้านะคะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ มาดูด้านประตูก่อนนะคะ เบ้ากันรอยสีดำด้านค่ะ และด้านบนนะคะจะเป็นราวหลังคาสีดำด้านนะคะ ลายสติกเกอร์ค่ะ ลายสติกเกอร์นี้จะเป็น เสือเนาะเสือหรือสิงโตนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าก็เท่มากๆเลยนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านค่ะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะยุ้ยเสริมในเรื่องของบาเลตของ Outlander ค่ะ ทรงสปอร์ตนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ทรงนี้ ด้านท้ายค่ะ เสริมในเรื่องของครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตรงฝาท้ายนะคะ ยุ้ยเสริมในเรื่องของสติกเกอร์ค่ะเพิ่มลวดลายมานิดนึงเนาะดูให้ โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดค่ะ มีเบ้ากันรอยพร้อมดับท้ายสีดำด้านนะคะ กันชนท้ายเหล็กค่ะของ Outlander เช่นกันนะคะ กันชนท้ายเหล็กสีดำนะคะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ค่ะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูภายในรถบ้างค่ะ จี๊ดจ๊าดมากๆเลยสำหรับเบาะหนังของเรา จากเดิมนะคะรุ่น XL Plus Sport เป็นเบาะผ้านะคะยุ้ยก็ทำเป็นเบาะหนังค่ะเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นทูโทนนะคะ สีดำแดงนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ พร้อมด้วยเปลี่ยนหน้าจอนะคะ หน้าจอเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android 9 นิ้วค่ะ มีกล้องหน้ากล้องถอย ครบเลยนะคะ สามารถดู YouTube ดูทีวีออนไลน์ได้นะคะสำหรับตัว XL Plus Sport ค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ หล่อมากเลยคันนี้ ชอบไหมเอ่ย ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ฟอร์ดแต่งหล่อๆนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Line ID ด้านล่างหรือเบอร์โทรด้านล่างนะคะยุ้ยมีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็พร้อมมอบโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของยุ้ยทุกท่านนะคะ ส่วนตอนนี้พร้อมแล้วไป test drive กันค่ะ ไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถรุ่น Ranger XL Plus Sport นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับ กับพวงมาลัยไฟฟ้าเบาๆแบบนี้นะครับ ควบคุมง่ายนะครับ หน้าจอเดิมนะครับ เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ ซิงก์กับตัวรถกับระบบรถนะครับ เราถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปที่เป็นจอ Android นะครับ สามารถดู YouTube ดูทีวีออนไลน์ หรือโหลดแอปต่างๆ ได้เหมือนโทรศัพท์มือถือเหมือนแท็บเล็ต1เครื่องนะครับ ตอนนี้พอเราแชร์ Hotspot จากมือถือเราให้ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ หลังจากนี้ก็จะใช้ YouTube ได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็จะพิมพ์ชื่อนี้นะครับจำหน่ายรถยนต์ Ford Ranger นะครับ ก็จะเจอช่องเรานะครับ ก็จะมีการรีวิวรถอีกเพียบเลยนะครับ ในช่องนี้นะครับ เลื่อนดูได้เลยแบบนี้นะครับ สามารถกดเล่นได้นะครับ แบบนี้นะครับ ความชัดนะครับ หรือความไวนะครับ ในการโหลดคลิปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความแรงของอินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์ของเราที่เราจะแชร์เข้าไปนะครับ สมมุติว่าเราเล่น YouTube อยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพจะตัดไปที่กล้องหลังทันทีนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เราจอดชิดกำแพงอยู่นะครับ ตอนนี้ พอเราปลดกลับมาเกียร์ว่างปกตินะครับ ภาพจะกลับมาทันทีนะครับ พร้อมให้เราดู พร้อมให้เราใช้งานเวลาเราเดินทางนะครับ ตัวนี้นะครับ เกียร์ธรรมดาวิธีการเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็คือเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ แล้วเราก็จะยกตัวชิปด้านล่างนี้ขึ้นนะครับ ยกแบบนี้นะครับ ยกขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วเราค่อยโยกไปตำแหน่งเกียร์ R นะครับ อันนี้จะกลายเป็นเกียร์ถอยนะครับ แต่เราใส่เฉพาะเราจะยกเฉพาะตอนใส่เท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะปลดเกียร์ว่างเราไม่ต้องยก เรากำหัวเกียร์แล้วดึงกลับมาได้เลยนะครับ แบบนี้ ถ้าเราจะเข้าเกียร์1ก็ดันปกตินะครับ 2 3 4 5 6 นะครับ ปกติ เกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์เดียวที่จะต้องยกตรงนี้ขึ้นนะครับ ที่เราติดตั้งมาให้ตัวนี้ก็ยังจะมี กล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้านะครับ ถ้าเรา จะดูกล้องก็จะกดตรงนี้เลยนะครับก็จะโชว์ภาพสดๆตอนนี้ นะครับจะโชว์ภาพสดๆตอนนี้เลยพร้อมกับเครื่องหมาย นะครับที่เป็นสีแดงตัวนี้คือกำลังบันทึกอยู่นะครับ กำลังบันทึกอยู่นะครับ สามารถดูไฟล์ย้อนหลังหรืออะไรต่างๆได้นะครับโดยการกดคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะมีการเล่นย้อนหลังหรือการเป็นการลบ การบันทึกทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการเซตใหม่อะไรต่างๆนะครับสามารถทำได้ ง่ายๆเลย นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ขับง่ายสบายๆนะครับถึงแม้รถเราจะบรรทุกหนักเป็นตันนะครับพวงมาลัยก็ยังจะเบา สบายเหมือนเดิมขับง่ายๆสบายๆครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับในระยะสั้นๆบริเวณพื้นที่ของโชว์รูมเรานะครับ เราออกจากบริเวณล้างขัดเคลือบสีนะครับ ออกไปด้านหลังด้านหลังจะมี ศูนย์ซ่อมสีตัวถังนะครับขนาดใหญ่นะครับใหญ่เป็นสนามฟุตบอลเลยนะครับด้านหลัง ของเราคือเพียงแค่ข้ามถนนด้านหลัง โชว์รูมเท่านั้นเองนะครับ จะมีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับตรงนี้
ตัวสปอร์ตนะคะเป็นแถบ
วันนี้ก็จะ ฟอร์ดก็จะเด่นเรื่อง พวงมาลัยนะครับเครื่องยนต์ความอึดของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ช่วงล่างที่แม่นมากนะครับช่วงล่างที่นิ่งมากเวลาโยกเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีโยกมีโครงเครง ให้เหวอน่ากลัวนะครับเวลาเลี้ยวต่างๆสามารถทำได้ง่ายนะครับ เป็นผู้หญิงก็ขับได้ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับเราจะอ้อมหลังคันด้านหน้านี่นะครับโอเค นี่นะครับ จะเห็นว่าผมเลี้ยวด้วยมือเดียวสบายๆนะครับ แบบนี้เลย
พร้อมด้วยแม็กยาง
ขับง่ายมากนะครับ Ford Ranger
นิ้วนะคะ
พื้นที่เราค่อนข้างใหญ่นะครับพนักงานในนี้ก็จะใช้มอเตอร์ไซค์ในการเดินทางไปอีกแผนกนะครับ
ภายในของตัวรถนะคะ
ขับง่ายๆนะครับ
แถบกว้าง
เป็นรถคันใหญ่นะครับ แต่ขับง่ายมากนะครับ แล้วก็ช่วงล่างแบบโอ้โหแน่นปึกเลยนะครับ ขึ้นเนินลงเนินจะไม่มี ลงเนินแล้วก็เด้งต่ออีก 3-4 ทีให้ รถเสียอาการทำให้รถเสียการทรงตัวนะครับ ฟอร์ดเราไม่มีอาการนั้นนะครับ ฟอร์ดเราลงเสร็จปุ๊บยุบแล้วยืดจบนะครับ แค่นั้น
เหตุโดน ปุ่มนิรภัยทำงานนะคะ ระบบก็จะช่วย
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะวนกลับไปที่ตำแหน่งเดิมที่เราเคลื่อนที่ออกมานะครับ
ระบบความปลอดภัย มากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ของเรานะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ กระบะนะคะ ความลึกของกระบะของเราอยู่ที่ 511 มิลลิเมตรนะคะ
ขับง่ายๆครับ ตัวนี้ ราคาไม่แรงนะครับ ราคา จับต้องได้สบายๆนะครับ ตัวนี้ โปรโมชั่น เรามีไว้รอลูกค้าอีกเพียบเลยนะครับ อยากได้แบบไหนเราเข้ามาคุยกันได้ นะครับ ชุดแต่งมีให้เลือกเพียบ ลายล้อแม็กมีให้เลือกเพียบนะครับ
เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ทักติดต่อ
โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาจอดที่เดิมแล้ว
พร้อมให้คำปรึกษานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อเลยค่ะ
ขอจบการรีวิวการ test drive ในระยะสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ